สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็ YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มีอะไรไอเทมเด็ดๆมาเล่นแหละ ก็คือว่ามีขนตาปลอมอันใหม่มานะคะ ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ติดขนตานะคะ ก็เคยสัญญากันไว้ว่าเออจะมาแต่งหน้าให้ดูแต่ว่าวันนี้มันไม่ทัน เอาไว้คลิปหน้า คลิปหน้า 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 เอาไว้ว่าเนี่ยตอนนี้ก็แบบว่า คือก็แค่คือทำทุกอย่างแล้วยกเว้นติดขนตากับทาปากนะคะ วันนี้นกก็เลยเลือกเอ่อขนตาของยี่ห้อ I I S O นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นของเบเบ้นะคะเบเบ้ Favorite นะคะ อันนี้เป็น Finalize Favorite นะคะ ทั้งสองคนนี้ก็เป็นไอดอลที่รู้อยู่ว่าน่ารักนะคะเอ่อก็วันนี้นกจะเอาสองรุ่นนี้มาประกบกัน แล้วก็มาอยู่บนตานกนะคะ ก็จะเอามาให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับเอ่อขนตาเราก็ต้องแกะออกมาอย่างนี้นะคะ เอาออกมาคู่หนึ่งเนาะ นี่ แล้วก็เอ่อเอาของ สีนี้เบเบ้ วันนี้เราอยากตาเฉียวนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของรุ่นนี้จะอ่าแปลกกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ รู้สึกจะมีเงาตัวดำๆอยู่ข้างๆคือ ยุ่งตลอด ยุ่งเหรอนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีปลายขนตาก็จะเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะซ้อนในตัวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งซ้อนอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่านกขอไปตัดขนตาแล้วก็มาประกบกันก่อนนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ตัดขนตาอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้มาแบบนี้ เห็นไหม นี่ แกนเขาก็จะแบบหักงอได้ตามรูปตาเลยนะคะ ขนตาจะเป็นแบบนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะลองติดดูเห็นไหม แกนแบบอ่อนมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบบว่าติดกาวนะคะ ใช้กาวติดเลย ว้าย กาวไหล กาวก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ของ เออ ดูโอค่ะ วันนี้จะออกเป็นลุคเฉียวๆนิดนึงนะ ก็ รอให้กาวมันเซ็ตตัวก่อนนะคะ เราค่อยติด นี่มีประโยชน์ กาวมันติดอยู่ที่เล็บ นี่ โอเค เราก็มาติด ขนตาคู่แรกที่เราใส่กาวไปนะคะ เห็นไหม นกแอมมีอายไลเนอร์ตรงปลายตาแล้วเห็นปะเพราะว่าวันนี้จะเป็นลุคแบบ ปลายตาเฉียวอะไรอย่างงี้ เฮ้ย คือมองไม่เห็นอะเดี๋ยวขออนุญาตใช้กระจกนะ มองผ่านก็ไม่เห็นจริง แล้วคืออะไร คือแบบจับแบบแป๊บเดียวเองอะคือแบบดูดกาวมากอะค่ะขนตานี้ เออ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ นี่ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง โอ้ยกาวมันแบบไปนี่แล้วอะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนตาปลอมนะคะ รุ่นเอ่อ ของ ไอ เอส โอ นะคะ ระหว่างเบเบ้ของรุ่นของเบเบ้นะคะ คู่กับ Pinalize นะคะ ซึ่งด้านบนจะเป็นเบเบ้ข้างล่างจะเป็น Pinalize นะคะ แล้วก็นกก็ตัดของ Pinalize ออกประมาณสองข้อนะคะ ต่อไปมาดูที่ปากกัน เพราะว่าปากเนี่ยมีแต่คนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าใช้สีอะไร วันนี้มันเป็นออกแนวลุคเซ็กซี่นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเป็นสีแบบ สีส้มละกันนะคะ สีส้มของนกเนี่ย เออปกติก็ไม่ทาซูชิคิสก็อีกสีหนึ่ง สีนี้จะแบบชอบมาก Tropical เอ่อ Tropical Bush นะคะ เป็นสีอย่างนี้ สวยมาก อ่ะ ถ่ายเด้อ นะคะ ไม่ต้องเติมแบบสีนูดเลยอะ คือสีนี้จบเลยค่ะ เนี้ย เออ วันนี้คือลุควันนี้ เป็นแบบนี้นะคะ สีส้ม แล้วก็อาจจะทากลอสนิดหน่อย ลุคเปรี้ยวซ่า น่ารักขี้เล่น มาอีกแล้ว ไอหมาดำ ยุ่งอะไรเหรอลูก อย่าค่ะ ละอากอะ <laughs> โอเค เนี่ยไอ้ชอบทากลอสก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าก็นะ ลุควันนี้ก็ ทา ทาให้หน่อยแล้วกัน แน่ ออกไปเป็นแบบนี้ ขนตาสวยนะ เหมาะมากอะทำให้ตาแบบว่าดูชดๆอะไรเงี้ย นะคะสำหรับใครที่ชอบก็ลองไปหาดูกันละกันนะคะ เพราะว่าราคาก็ถูกมากๆเพราะว่าสี่คู่เนี่ยมีอยู่ประมาณน่าจะสองร้อยหรือสามร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้ทั้งสี่คู่สำหรับลุควันนี้ก็ใครคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ก็วันนี้แสกกลางแหละ เออ โอเค ต้องไปแล้วนะคะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วมารีวิวขนตาให้ดูว่าใช้เบอร์นี้ สวยนะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย